ผ่าต้อกระจกมาแล้วสองข้าง ตอนแรกทั้งสองข้างเห็นชัดดี แต่พอผ่านๆไปปุ๊บ มีข้างหนึ่งเริ่มมัวลงเกิดจากอะไรนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยในการที่เราตามัวลงเกิดได้จากหลายสาเหตุเลย แต่ถ้าหลังผ่าตัดต้อกระจกที่พบได้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของถุงหุ้มเลนส์ขุ่น ถุงหุ้มเลนส์ขุ่นคืออะไรนะคะ ก็อย่างที่เราทราบการผ่าตัดต้อกระจกเนี่ยเป็นการสลายเลนตาออกและใส่เลนตาเทียมเข้าไปแทน เจ้าเลนตาเทียมเนี่ยเราจะใส่เข้าไปในถุงหุ้มเลนส์ก็คือถุงหุ้มเลนส์เดิมที่บางๆใสๆเราก็จะใส่เจ้าตัวเลนตาเทียมเนี่ยเข้าไปแทนนะคะ ซึ่งบริเวณถุงหุ้มเลนส์ที่เคยใสๆเนี่ยพอนานเข้าสักประมาณหกเดือนขึ้นไปถึงปีหนึ่งขึ้นไป บางท่านก็จะมีตัวเซลล์เยื่อบุผิวโตเข้าไปที่ถุงหุ้มเลนส์จากที่เคยใสก็เลยขุ่น เราก็เลยตามมัวอีกครั้ง ซึ่งการรักษาถุงหุ้มเลนส์ขุ่นเนี่ยทำไม่ยากทำโดยการยิงเลเซอร์เปิดถุงหุ้มเลนส์ปุ๊บถุงหุ้มเลนส์ก็แหวกออกเราก็